จะดูแล้ว
เอ้ามึงเอาขึ้นมาทำไมอ่ะ
ขี้ได้ตอน
กดไลค์หรือเปล่า
สี่ทุ่มถึงตี
เฮ้ยลูกใครวะ
เอาเขาให้เวลา
รู้แหละ
มันมีเวลาบ้าง
เฮ้ยโอ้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 ยดูอะไร
หูชี ใครวะ ไม่เคยที่เดียว
มาค่อยไก่เนี่ยอย่าเพิ่งไปกินลูกชิ้นไหลมันแซ่บลูกชิ้น
น่ารักเลยลูกกู
แหนเพื่อตอนของตอนกับเมื่อละ
เธออย่าว่าเห็นเลย
โอ้ยมาเดียว
แกแหนได้อยู่มันติดกระดูกอยู่มันกระดูกติดเนื้อ
แม่กันบัง
เอาในนี่ก็ได้ ทำทำทำมึงก็ยัดเข้าป่าแล้วก็ เอาใส่แก้มไป
เด้อสิบนาทีเด้อตอดเขามา
แล้วก็ใส่แก้มไป
ไม่ต้องอย่าอายดอกฟ้าตอดเขามากินสิบนาทีเลย
ตอดอีกแล้วเลย
แต่จิ้มหนึ่ง
ฮะยัง รถใด
คันมาบอกกับว่ากิน
ไม่เพราะกูไม่กินน้ำจิ้ม
มันบ่ทันไหมอันนี้นั่น
มาดูดให้ให้มันเผ็ดหน่อย
เมื่อคืนเมื่อคืนยังนอนกับเฮาอยู่เลยเมื่อนี้เป็นผู้สาวมาแล้วโอ้ย
แม่งเดี๋ยวดึกมาก็ลาดตระเวนเลย
ลาดตระเวนด้วย
เรียกเสียงเลยว่ะ
เออก็เขาเว้นมือเนี่ยนะ
เจ็ดกู
เดินเดินเลยนะเดินเบา
โอ้ บูเป็นยังบูเป็นยังทหารไม่ถือ
ทำทำเป็นทำท่าคือเดือนะ
ปกติมึงมาบังอยู่แล้วเลย
บอกคนหลายซื้อ
กลับไปเป็นนิ้วครับคือ
หน่อยไม่คือ
ลูกชิ้นเนื้อนี่หว่า
น้ำก็เต็มไปด้วยหญ้า โง่ลงทุกวันกินหญ้าทุกวัน